สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชื่อเด็กชายรัตพลครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไร
ชื่อเล่นที่น้องก้าว
น้องก้าว น้องก้าว น้องก้าวทำไมไม่ชอบนอน นั่งให้ดีลูกนั่งให้ดี
ระหว่างรอแม่ขี่รถจะใกล้แล้ว
รอแม่ขี่รถใกล้แล้ว แม่จะมารับเหรอ
ไม่ พี่อ้นไม่เปลี่ยนเบรกมาแรงด้วย
โอ้ เปลี่ยนเบรกมาใหม่ละ
ใช่
อ๋อ แล้วหนูไม่ง่วงเหรอ หนูไม่ชอบนอนอ่ะ หนูไม่ชอบนอน หนูไม่ง่วงเหรอ
ไม่ง่วง
ทำไมไม่ง่วงอ่ะ ไปบ้านไปนอนป่ะ
ง่วงระวังแม่มารับที่บ้านมืดแล้วหนูก็ มันรีบมานอนในมุ้ง กลางไม่กลางมุ้งด้วยเดี๋ยวก็ยุงกัดมันร้อนเกิน
อ่า
ใช
อื่ ม คิดถึงแม่ป่ะ
คิดถึง
ฮะ
คิดถึง
คิดถึงคุณครูไม่เคยเห็นก้าวนอนเลย แต่เมื่อกี้ง่วงหลับไปเหรอเมื่อกี้
ใช่
ลืมตัวเหรอ
ใช่
<laughs> ทุกทีไม่เคยเห็นนอน อ๋อ แอบหลับแบบเมื่อกี้เนี่ยฮะ
แอบดับก่อน
แอบหลับก่อน ตื่นมาตกใจเหรอ แอบหลับแบบเมื่อกี้
ตื่นมาตกใจ
ทำไมอ่ะ
ตื่นมาตกใจ นึกว่าไอ้หันหน้าไปนู่น
ละ อ่า
หันหน้าไปดูแบงค์
ตกใจไง
ใช่
อ่า
แล้วก็ลืมตามาก่อนเลย
ฝันไหม ฝันไหม ฝันเห็นเลขไหม
ฝันนะ
ฝันเห็นเลขไหม
มี
เลขออกอะไร
599
ฮะ
599
599
ใช่
แล้วทำไมไม่บอกคุณครูก่อนล่ะ ฝันเห็น599เหรอ
อ่ะ ใช่
มาแล้ว จริงเปล่า
จริง
เห็นเลขเลยนะ
599ดีมาก
599อ่ะ
ใช่
คุณครูจะไปซื้อหวยทันไหมวะ
ทัน
ซื้อไม่ทันแล้วล่ะ
ถ้ารถครูไม่แรงก็ไปเปลี่ยนเด็ก
เนาะเดี๋ยวงวดหน้าบอกเลขคุณครูได้ไหม
ได้
งวดหน้าบอกเลขให้ถูกนะ ถ้าบอกถูกคุณครูซื้อขนมให้กินโอเคไหม
โอเค
งวดนี้ออกเลขอะไรนะ
599
599 โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบายยัง บาย